ชวนหน่อยนะคะ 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 ชวนหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะคะ
คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปราชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา มินพิชยาบุ๋มปนัดดา มาอนภา เนยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดหอหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ตลกด้วยนะไอสัตว์
ไอ้ยาอยากสีเหลือง
Yellow
ฮังแน่ไว้ซะเลยเป่าวงจริงชอบกินไข่เต่าส่วงแมงจังเจ้าชอบเล่งปอกเด้งผงทางธุรกิจสีเทาตองเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเย็กแม่เล้าโอนเหนื่อยแทกตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟง
โดนช้อนแกล้งว่าโดนช้อนแกล้งโทรบอกแกล้งให้วีมาเม่ใส่สบงแต่พลแสลง คุยยม ตอวัสกันสะเพาตอวัสกันสะเพายายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายา กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
ขอเคล็ดก่อน ขอเคล็ด ขอเคล็ดพ่อมันสิ ขอเคล็ด
เออมานั่ง
นี่คือทำอะไร
ให้พูด ยังไงดุงดิงนี้เหรอ
ไปยัง
ปึ๊บปึ๊บ
อ้าว
หนึ่งสองสาม